เรียนคณะกรรมการประเมินวิทยฐานะทุกท่านครับ กระผมนายทรงศักดิ์ สาวันดี ข้าราชการครู โรงเรียนบ้านหนองปรือ อำเภอวังน้ำเย็น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ จังหวัดฉะเชิงเทรา สาขาวิชาภาษาไทย ปัจจุบันมีอายุราชการ 6 ปี 5 เดือนครับ โรงเรียนบ้านหนองปรือ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผู้ปกครองส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นปู่ย่าตายาย ที่ดูแลบุตรหลานนะครับ เนื่องจากผู้ปกครองที่เป็นพ่อแม่ต้องออกไปทำงานเพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว กระผมได้รับมอบหมายจากผู้บริหารให้ทำการสอนนะครับ ในรายวิชาภาษาไทย ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งในเอกภาษาไทยในโรงเรียนนะครับ มีกระผมเป็นครูที่จบภาษาไทยมาเพียงคนเดียวนะครับ สภาพปัญหานะครับ นักเรียนส่วนใหญ่นะครับ จะใช้ภาษาถิ่นอีสานเนี่ยมาเป็นภาษาหลักในการใช้ชีวิตนะครับ บางทีนักเรียนเขาใช้ภาษาถิ่นลงมาเขียนนะครับ ในสมุดหรือในใบงานที่ครูมอบหมายนะครับ โดยคำตอบเป็นภาษาไทยมาตรฐาน แต่นักเรียนนิยมนะครับ หรือชอบเอาภาษาถิ่นที่เขาใช้ประจำประจำเนี่ยเขาชอบเอามาเขียนนะครับ ในใบงานนะครับ ครับสำหรับแรงบันดาลใจในการจัดทำคลิปการสอนนี้ขึ้นนะครับ ได้เกิดมาจากการที่ครูได้พบปัญหานะครับในห้องเรียน ก็คือนักเรียนชอบเอาภาษาถิ่นอีสานนะครับ ลงมาเขียนในใบงาน หรือในสมุดนะครับ บ่อยนะครับค่อนข้างจะบ่อย ครูจึงได้คิดนะครับ คิดหาวิธีแก้ปัญหานะครับ พอดีวันหนึ่งนะครับ ผมไปเจอวิดีโอนะครับวิดีโอจาก YouTube เป็นการสนทนาของเด็กภาคเหนือนะครับ แล้วก็ภาคใต้นะครับ ผมจึงได้นำเอาวิดีโอนะครับ ดังกล่าว มาจัดทำเป็นแผนการสอนนะครับ เพื่อจะให้นักเรียนนะครับ ได้ฝึก ทักษะการฟังนะครับ การฟัง การพูด จากวิดีโอนะครับ นักเรียนจะได้ตระหนักว่า ภาษาถิ่นไม่ใช่มีแค่ภาษาภาคอีสานอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่มีแค่ถิ่นอีสาน มีทั้งถิ่นใต้ถิ่นเหนือและถิ่นอื่นๆ อีกมากมายนะครับ หลังจากที่กระผมได้จัดการเรียนการสอนนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องภาษาถิ่นนะครับ ซึ่งนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็ได้รับความรู้เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะคำศัพท์ต่างๆนะครับคำศัพท์ต่างๆที่ เป็นภาษาถิ่นต่างๆนะครับ นักเรียนก็ได้ศึกษา แล้วก็ได้จดจำนะครับ และบางคนสามารถนำไปใช้นะครับในบทสนทนานะครับ ซึ่งเป็นคำใหม่ที่เขาเพิ่งเคยได้ยินมานะครับ เขาก็จะนำไปใช้ได้นะครับ รวมถึงการทำงานเป็นกลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มก็มีการช่วยเหลือกันนะครับ ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี มีการวางแผนนะครับ การวางแผนการกำหนดเวลานะครับ แต่ละกลุ่มเขาก็ได้ วางแผนตามในวัยที่เขาจะทำได้นะครับ ก็จากการที่จัดกิจกรรมก็สำเร็จทุกกลุ่มนะครับ มีงานส่งแล้วก็ออกนำเสนอหน้าชั้นเรียนได้นะครับ รวมถึงเด็กกลุ่มที่อ่อนนะครับ กลุ่มที่เรียนไม่ค่อยเก่งนะครับ เขาก็มีกำลังใจ ในการเรียนครั้งนี้นะครับ เนื่องจากเพื่อนนะครับ เพื่อนในห้องมีการช่วยเหลือกัน รวมถึงเด็กพิเศษนะครับ ในห้องมีเด็กพิเศษจำนวน2คนนะครับ ก็สามารถ เรียนกับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็มีงานส่งนะครับ มีความรับผิดชอบ มีการทำงานส่ง ทำให้ เขาอยากมาโรงเรียนนะครับ ปกติเขาจะไม่ค่อยมีงานส่ง พอครูมาจัดการเรียนการสอนแบบนี้นะครับทำให้เด็กกลุ่มนี้เขาเริ่ม อยากเรียนนะครับ เพื่อนก็ได้ช่วยเหลือนะครับ เขาก็มีความสุขนะครับ มาเรียนก็มีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับ